แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตขนาด 12 โวลต์ 150 แอมป์ครับ รุ่นนี้สดๆร้อนๆประกอบเสร็จจากโรงงานเลยครับ เดี๋ยวมาดูภายในกัน นี่ภายในก็จะเป็นแบตเตอรี่สวยๆกันเลย นี่แพ็คอย่างดีดูสายไฟครับ สายไฟเบิ้ลให้ด้วยเบิ้ล2เส้นนะครับขั้วบวกขั้วลบ มีตัวบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ ระบบสัมผัส นี่ก็มีบอก แรงดันแบตเตอรี่กดอีกทีก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับ ถ้ากดค้างก็จะดับ แบบนี้เลยนี่ BMS ในตัว นะครับ สวยๆกันเลยนี่ ตัว BMS ก็อยู่ด้านในนี่นะครับด้านในนี้ นี่
นี่ BMS อยู่ตรงนี้
สวยๆ ใช่แล้วก็แถมที่ชาร์จกับไฟบ้านแล้วก็ให้หางปลาไปด้วยครับกรณีเอาไปต่อกับใช้งาน
ที่ชาร์จ
ได้หลากหลายนะครับสำหรับมอเตอร์ไกด์รุ่นนี้นิยมมากครับอันนี้ก็ลูกค้าเอาไปใช้กับมอเตอร์ไกด์สนใจสอบถามได้ครับผม